ละครสั้นซากุระเรื่อง เมียหลวงบุกงานแต่ง เจอผัวตัวเองกับหญิงอื่น รับชมละครเรื่องนี้ได้เลยค่ะ ณ โบสถ์แห่งหนึ่ง ในเมืองซากุระ แขกผู้มีเกียรติคะ ในจากการงานแต่งนี้ ขอให้ทุกคนแสดงความยินดีกับไทก้ากับฮัตสึกิจังนะคะ ไทก้าคือเจ้าบ่าว ฮัตสึกิจังคือเจ้าสาวนะคะ ขอให้ทุกคนตบมือแสดงความยินดีให้กับไทก้า ฮัตสึกิค่ะ คุณหยุดก่อน ใครอะคะ พวกคุณสองคนมาได้ไงอะคะ นี่มันงานแต่งนะคะ ไม่ใช่งานสีดำ แล้วทำทำไมจะมาไม่ได้อะคะ เอาไมค์มาให้ฉัน เดี๋ยวนี้ แขกผู้มีเกียรติคะ ดิฉันลีนะ เป็นเมียหลวงถูกต้องตามกฎหมายของไทก้านะคะ ฮะ เมียนี่นา เมียหลวงด้วย แล้วเธอฮัตสึกิ เธอไปเจอไทก้าที่ไหน หนูไม่รู้ เธอไม่รู้ได้ไง เธอเป็นเมียน้อยนะ และเป็นผู้หญิงคนอื่นด้วย แล้วเธอเป็นใคร ทำไมต้องแย่งไทก้าไปจากฉันด้วย หนูไม่รู้ พี่ไทก้าเขามาหาหนูก่อนแหละ ไม่รู้ได้ไง เธอต้องยอมรับความจริงจากฉัน เธออะไปเจอไทก้าที่ไหน หนูแค่เจอ ตอบมาดิ ถ้าไม่ตอบ ไทก้าตอบ นายก็อีกคนนึงไทก้า ไปเจอฮัตสึกิที่ไหน คือผม ผมทำงานอยู่โรงแรมซากุระครับ ไปเจอเธอนั่งทานข้าวอยู่ เจอตอนกี่โมง ตอนเที่ยงอะครับ ผมไม่เอะใจว่าเธอคนนี้สวยมากฮัตสึกิจัง เพราะฮัตสุกิจังเดินมาหาผมตอนพักกินข้าวอยู่ครับ คุณแม่คะ เอาใบทะเบียนสมรสให้หนูหน่อยค่ะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นใบทะเบียนสมรสของฉัน ระหว่างไทก้ากับลีนะนะคะ ฮะ ของจริงเลยเหรอทุก ของจริงเหรอ นี่ฮัตสุกิ เธอไปแย่งไทก้าจากลีนะยังไงเนี่ย นั่นน่ะสิ เธออะทำตัวเหลวไหลมากนะฮัตสุกิ ทำให้อ่ะลีนะเขาโมโห คุณแม่คะ มีอะไรจะพูดคุยกับไทก้าไหมคะ ลูกชายฉันเนี่ย ไม่เคยมีผู้หญิงคนอื่น มีแค่ลีนะเพียงผู้เดียวเท่านั้น แต่ลูกชายของฉันเนี่ย แอบไปมีผู้หญิงคนอื่นนะคะ อันนี้เป็นใบทะเบียนสมรสระหว่างลูกชายกับลีนะนะคะ ของจริง ไทก้า แม่ขอคุยเรื่องอะไรบางอย่างได้ไหมลูก ทำไมไทก้าเป็นคนอย่างนี้ลูก ลูกเอาผู้หญิงแบบนี้มาจากไหน ผมเปล่าทำครับแม่ ผู้หญิงคนนี้อ่ะเขาเดินมาหาผมเองแหละ จะมาขอผมจีบนะครับแม่ ไม่จริงลูก ลีนาเนี่ย เป็นเมียถูกต้องตามกฎหมายนะลูก และไปเอาผู้หญิงคนนี้มาจากไหน เดี๋ยวแม่ขอคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อน ฮัตสุกิ เจอไทก้าที่ไหน เจอที่โรงแรมอะค่ะ แม่ ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่ใช่แม่แกหรอก อย่าบอกนะ ว่าเธออะไปเจอลูกชายฉันที่โรงแรมมา จริงหรือไม่ ฮัตสุกิ เธอต้องยอมรับมา ห้ามโกหก เพราะว่าหนูอ่ะเดินไปหาเขาเองค่ะคุณแม่ คุณป้า เธอต้องยอมรับความจริงจากปากฉัน นางฮัตสุกิ นางเมียน้อย เพราะว่า พี่เขาเดินมาหาหนูเองอะค่ะ โกหก เธอนั่นแหละ เดินไปหาลูกชายฉันก่อน พักทานข้าวอยู่ที่โรงเรียนซากุระ นี่แหละ ทะเบียนสมรสตัวจริง ระบุชัดเจนว่า ไทก้ากับลีนะ เท่านั้น ทุกคนคะ ดูไว้เลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย คัตสึกิ เธอเป็นเมียน้อยของคนอื่นเท่านั้น ทุกคนอย่าไปเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้นะคะ ฉันบอกไว้ก่อนนะคะ แสดงความยินดีด้วย อ่ะ พวงหรีด ขอให้สองคนเนี่ย ไปลงนรกเหอะ ทั้งผัวและทั้งเมียน้อย ปรสิต ไปเถอะแม่ อย่าไปสนใจสองคนนี้เลย ไทก้า ต่อจากนี้เนี่ย ไปเจอกันที่ศาลนะ เราจะฟ้องหย่า เออ หย่าไปเลย ไม่ง้อหรอก ดีนะครับ ผมขอโทษนะ กลับมาคืนดีได้ไหม ขอโทษที่ผมปากร้ายนะครับลีนะ ลีนะจะไปไหน ผมขอโทษนะที่ด่าลีนะแรงๆอ่ะ เป็นเถอะแม่ อย่าไปสนใจผู้ชายเลวๆห่วยแตกเลย คาซุกิ พี่ขอโทษนะ ที่พี่อ่ะทำอะไรลงไปที่ไม่ดี ไม่ต้องมาขอโทษหนูหรอก เพราะพี่คนเดียวเลย แท้ๆ หนูจะไปหาผัวใหม่และ จบงานแต่ง ไม่เป็นไรนะลีนะ ไทก้า เขาที่นิสัยไม่ดี แอบไปมีผู้หญิงคนอื่น เขาโกหก ลีนะ อย่ากลับมันไปเลย ฟ้องหย่าไปเลยลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่กับมันน่ะ จะตัดขาดกันนะลูก ค่ะคุณแม่ ลีนาเนี่ย ลูกสะใภ้ที่แสนดีมากเลยนะ ละครจบแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ลาก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ